โอ บี เอส เป็นโปรแกรมฟรีที่มีพลานุภาพทางด้านการไลฟ์สด ส่งสัญญาณขึ้น Facebook หรือ YouTube หรือบันทึกเป็นคลิปไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ทำให้วิดีโอคอนเทนต์ของเราโดดเด่นได้อย่างรายการทีวี ด้วยเทคนิค ซี จี ใส่โลโก้ ตัววิ่ง ซ้อนภาพนิ่ง และวิดีโอ แสดงหน้าจอคอม มือถือ iPad PowerPoint ได้ทุกชนิดเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจลงเรียนคอร์สนี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในคอร์ส ได้แก่คอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac โอ เอส สามารถใช้ได้ค่ะ คอมพิวเตอร์สเปคต้องมี แรม ขั้นต่ำ แปด จี บี ขึ้นไปนะคะ และแนะนำให้อัปเกรดเป็น Windows ล่าสุดค่ะ ส่วนกล้องที่จะนำมาใช้ร่วมกับโปรแกรมนั้นก็ได้ตั้งแต่กล้องที่ติดมากับโน้ตบุ๊กนะคะ กล้องเว็บแคม ใช้มือถือเป็นกล้อง หรือหากใครอยากได้คุณภาพชัดแบบหน้าชัดหลังละลาย สามารถใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีการ์ด capture ด้วยนะคะ วิธีการเช็คเบื้องต้น คือใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อกล้องของเราขึ้นจอทีวี หากสามารถเข้าใช้งานในโหมดการถ่ายวิดีโอได้ ก็แสดงว่ากล้องนั้นใช้ได้ค่ะ นอกจากนี้หากใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ จะต้องมีการ์ด capture ด้วยค่ะ ไมโครโฟนที่ใช้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไมค์สาย ไมค์คอนเดนเซอร์ หรือ wireless ค่ะ คอร์สนี้สอนตั้งแต่เริ่มต้นพื้นฐาน ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ เพราะทางเฟิร์นมีทีม support ค่ะ สามารถสอบถามทางทีมงานจะเข้าไปช่วยเหลือทันที และด้วยศักยภาพในการปรับวิดีโอเป็นแนวตั้ง หรือแนวนอนก็ได้ จึงเหมาะกับทั้งครู โค้ช ผู้ที่ต้องการทำคอนเทนต์ให้โดดเด่น แม่ค้าไลฟ์สดที่ต้องการความโดดเด่นเป็นมืออาชีพ ด้วยความคมชัดขณะไลฟ์สดในระดับ High Definition เฟิร์นก็ต้องขอขอบคุณทาง Skillrane ด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาสอนในเว็บไซต์นี้ หากว่าใครสนใจสามารถลงเรียนได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ